สวัสดีครับวันนี้MOTO9พามาดูโรงสี ครัว บ้านขวัญกันนะครับที่อยู่ตรง เกือบเกือบเพชรบุรีครับนะจังหวัดเพชรบุรีเนาะ ก็มีโอกาสมาทานข้าวที่นี่บ่อยครับเหลือไปเห็น โรงสีขนาดเล็กครับก็ไม่เล็กครับ โรงสีข้าวในเตี้ยครับซึ่ง โอเคเลยครับก็ชอบครับ ในหนึ่งคือผมอนาคตผมอยากจะทำแบบนี้ครับก็คือ เอาข้าวมาสีแล้วก็ เป็นข้าวที่มีคุณภาพครับอยากให้ คนได้รับประทานข้าวที่มีคุณภาพกันนะครับ มีแนวคิดที่จะทำ อยากจะทำโรงสีขนาดเล็กแบบนี้ครับก็คืออันนี้ก็ไม่เล็กไม่เล็กนะครับ เป็น โรงสีข้าวหอมมะลิด้วยโหเยี่ยมเลยครับเนี่ย
มาผักเพียบเลยอ่ะ
ก็ทำแล้วปลอดสารพิษด้วยครับแล้วก็สามารถที่จะ ทำทั้งข้าวกล้องและข้าว ผัดขาวได้นะครับมีลำมีแกบ เยอะเลยครับ ดูจากเครื่องยนต์แล้วก็ไม่ใช่ขนาดเล็กครับก็อาจจะเป็นขนาดกลางเนาะ นี่แหละครับก็ ทำได้ทั้งวันเลยครับเห็นพี่เขาบอกว่าอย่างนั้นแล้วก็ใช้เครื่องยนต์ดีเซล นะครับในการ ขับเคลื่อนนะครับก็จะเป็นด้านนี้เลยเห็นไหมฮะ ก็จะช่วยประหยัดน้ำมันด้วยครับนะครับ ก็เป็นข้าวหอมมะลิปลอดสารพิษที่มีคุณภาพนะครับ และทางร้านก็มีจัดจำหน่ายด้วยครับ ก็เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดเพชรบุรีเนาะ เลี้ยวซ้ายออกจากพระราม2นะครับเนาะแล้วก็มุ่งหน้าผมพอดีผมลงใต้พอดีก็มีโอกาสที่จะ รับประทานอาหารที่นี่บ่อยครับอร่อยด้วยครับแล้วก็ วันนี้พิเศษเห็นเขาเลี้ยงเต่ามีโรงปลูกผักปลอดสารพิษแล้วก็มีนี่แหละครับเพิ่งเห็นโรงเป็นโรงสีก็เลยสนใจเป็นพิเศษนะครับ อนาคตผมก็อาจจะทำแบบนี้นะครับที่บ้านนะฮะ
หลายเหรอ
เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยครับอย่างน้อยคือเราต้องรับประทานข้าวอยู่แล้วครับทุกวันเนาะ
ข้าวหอมมะลิเหรอ
แล้วก็มีแนว
อ๋อ
เราก็มีแนวคิดว่าอยากจะผลิตข้าวที่มีคุณภาพ ที่เป็นตัวท็อปนะครับหมายถึงว่าข้าวที่เขานิยมทานเช่นข้าวสังหยดอย่างนี้ฮะ ข้าวหอมมะลิอะไรอย่างเงี้ยครับอยากผลิตแบบปลอดสารพิษ นะครับก็เลยถ้าเห็นเครื่องสีข้าวที่ไหนครับผมจะสนใจเป็นพิเศษนะครับ
เครื่องอะไรเครื่อง
ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่นะฮะเพราะอยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าอนาคตถ้าเราเอามาปรับปรุงเนี่ย มันจะมี แนวคิดในการทำยังไง นะครับ เป็นแบบเครื่องยนต์แบบมอเตอร์ไฟฟ้าเครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินดี นี่ก็เห็นอีกรูปแบบหนึ่งอะ ซึ่งก็เป็นขนาดกลางนะครับแบบนี้ก็ จะสามารถผลิตข้าวได้ ดีเลยครับแบบนี้เนาะ ผมก็เลยโอ้โหโอเคเลยอะ เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยครับเนี่ยก็ อาจจะต้องใช้ทุนเยอะหน่อยนะครับ แต่คิดว่าลงทุนครั้งเดียวน่าจะคุ้มค่านะครับ อุปกรณ์ เป็นเหล็กทั้งหมดครับตรงไปตรงมาครับนี่นะครับได้หน้าที่ชัดเจนนะ คิดว่าเนี่ยเราจะได้ลำแกลบปลายข้าวได้
โอเคขอบคุณครับพี่
โอ้ได้เยอะครับ ดีครับคุณลุงก็บอกโอเคเลยอ่ะวันหนึ่งผลิตได้เยอะมากนะครับ หลายกระสอบเลยครับ ก็เป็นยุ้งข้าวที่มีคุณภาพครับเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็ และ ติดตามได้นะครับผมที่
ไอ้นี่คืออะไรพี่
ครัวขวัญข้าวนะครับ
แกลบเหรอ
อะไรครับ
อันนี้แกลบใช่ไหม
ครับ
โอ้เบลอเลยเนาะ โอ้เยอะอะ เครื่องคัดข้าวเนี่ยพี่เนี่ย
อันนี้สีมันเป็นข้าวกล้องนะอันนี้มันขัดขาว
อ๋อนี่อันนี้ขัดขาว
ครับผม
อ๋อขัดขาวก็สวยแบบนี้เนาะ อ๋อ อ๋อนี่ข้าวกล้องว่าไงพี่ อ๋อเอาข้าวกล้องใส่มา
ครับแล้วก็มาถึงมาขัดขาว
อ๋อจากนั้นได้ข้าวกล้องมาใช่ไหมพี่
ให้เขากล้องมาขัดขาวนี่
อ๋อขัดขาวนี่เหรอ โอเค เท่เลยผมครับพี่ครับ
ครับ